วันนี้เราจะมาทำปลาส้มนะคะ ในการทำปลาส้มส่วนผสมก็จะมีกระเทียม เกลือ ข้าวเหนียว น้ำซาวข้าว แล้วก็ปลานะคะ ลำดับที่หนึ่งคือเราต้องทำกระเทียมก่อน กระเทียมเนี่ยเขาให้ปอกเปลือก คราวนี้กระเทียมกลีบเล็กๆแบบเนี้ย มันปอกเปลือกแล้วมันค่อนข้างเสียเวลา เราก็จะใช้วิธีการแช่ แช่ไว้ก่อน แล้วก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆถู เพื่อเอาเปลือกเขาเนี่ยออก แช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ให้กระเทียมเนี่ยเปื่อย ให้ตัวเปลือกมันเปื่อย แล้วก็ถู แล้วก็เลือกเอาเปลือกทิ้งไป แล้วก็เอาตัวเนื้อกระเทียมมาใช้ในการทำปลาส้มนะคะ นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ เปลือกเขาก็จะหลุดออกมานะคะ โดยง่าย แล้วก็เลือกเอาแต่เนื้อ เนื้อไปใช้ เป็นการทำความสะอาดกระเทียมด้วยค่ะ ให้กระเทียมสะอาด นะคะ ไปเรามาดูในส่วนของปลานะคะ อันนี้ปลาที่เราซื้อไว้ในตู้เย็นนานแล้วก็คือเราแช่ฟรีซไว้ นะคะ เราจะแช่น้ำซาวข้าว โดยแช่ให้น้ำเนี่ยท่วมปลาประมาณสองชั่วโมง จากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาด แล้วนำไปหั่นเพื่อเตรียมจะทำตัวปลาส้ม นะคะ เราจะนำปลามาหั่นนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการ คุณครูก็จะหั่น หั่นประมาณประมาณนี้ค่ะ ประมาณเซนกว่าๆความหนา นี่ค่ะ นะคะ ใส่ภาชนะไว้ นี่นะคะ ปลาที่เราหั่นไปเรียบร้อยแล้ว หกร้อยกรัม จากนั้นเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือเราใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ข้าวเหนียวก็บี้ๆซะหน่อย เพื่อให้ตัวปลาส้มของเราเนี่ย มีความเปรี้ยวเร็วขึ้น จากนั้นเพิ่มความหอมด้วย กระเทียมสับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน คั้นนะคะ กระเทียมจะช่วยให้ อาหารของเรามีกลิ่นหอม ข้าวเหนียวจะช่วยให้อาหารของเราเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าขึ้น ก็คือเป็นตัวปลาส้มไวขึ้น เกลือจะช่วยในเรื่องของการทำให้อาหารเราเนี่ย ไม่เน่าเสียค่ะ จากนั้นเราจะใส่ภาชนะไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ข้างนอกประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็นำมา ใส่ตู้เย็นนะคะ ใครจะใส่พริกลงไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคุณครูจะไปใส่พริกลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความแซ่บนัว ใครจะใส่ผงชูรสเข้าไปก็ได้นะคะ แต่ที่นี่เราทำเพื่อสุขภาพ เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาส้มของเรา เดี๋ยวเราก็จะนำปลาส้มที่เราทำแล้วเนี่ยใส่ภาชนะ ใส่กล่องพลาสติกปิดฝาไว้ โดยตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ แล้วนะคะ ปลาส้มของเรา เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ ในอุณหภูมิห้องก็คือในอุณหภูมิปกติแบบนี้นะคะ โดยการปิดฝาให้มิดชิด ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เก็บไว้ได้อีกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานได้นานๆ หรือทำขายก็ได้ค่ะ ปลาส้มเพื่อสุขภาพ ไร้สารที่ทำให้ร่างกาย ต้องมีปัญหาในอนาคตค่ะ เป็นการหมักด้วยวิธีการที่ใช้สมุนไพร ในการหมัก เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ถึง